สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ศึกฟุตบอลลีกดังที่ผ่านมา ทั้งศึกเซเรียอาอิตาลี และลาลีกาสเปน ต่างมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามกันอย่างมากมาย โดยเฉพาะการลุ้นแชมป์ของหลายสโมสรดัง รวมถึงความพยายามหนีตกชั้น ซึ่งแต่ละนัดล้วนมีผลต่อการจัดอันดับในตารางคะแนนทั้งสิ้น วันนี้เรามาสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันครับ แต่ก่อนฟังข่าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปสรุปข่าวฟุตบอลมันๆครับ เริ่มจากศึกกัลโช่เซเรียอายูเวนตุสบุกไปเสมอกับโบโลญญา สามต่อสาม โดยทีมเยือนโดนนำก่อนถึง สามต่อศูนย์ ก่อนที่จะยิง สาม ประตูรวด ในช่วง สิบสี่ นาทีสุดท้ายตีเสมอได้สำเร็จ มาต่อกันที่ลาลีกาสเปน บาร์เซโลนาเปิดบ้านชนะราโยบาเยกาโน สามต่อศูนย์ ปิดฉากฤดูกาลด้วยการจบอันดับ สอง ของตาราง ขณะที่เรอัลมาดริดมีแต้มทิ้งห่างถึง สิบสอง คะแนน ส่วนอีกคู่แอตเลติโกมาดริดโดนโอซาซูน่าบุกมาถล่มคารังถึง สี่ต่อหนึ่ง โดยเป็นประตูของราอูลกาเซีย สอง ลูก ถือเป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกของแอตเลติโกมาดริดต่อโอซาซูน่าในรอบ สิบสี่ ปีเลยทีเดียว ปิดท้ายกันที่คู่ระหว่างอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเสมอกับลาซิโอ หนึ่งต่อหนึ่ง โดยได้ประตูตีเสมอจากช่วงท้ายเกม ซึ่งหลังจบเกมอินเตอร์ได้ฉลองแชมป์ต่อหน้าแฟนบอลทันที ขณะที่คู่อื่นโรม่าบุกชนะเจนัว หนึ่งต่อศูนย์ จากประตูของลูกากู การันตีไปเล่นยูโรปาลีกได้สำเร็จ แต่ยังมีลุ้นไปเล่นแชมเปี้ยนลีกด้วยหากว่าอาตาลันตาไม่สามารถคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้ในปีนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสรุปข่าวฟุตบอลวันนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตจาก Baanfootball แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ